สิบัวเขาหลบนะ
เออซ้ำสิเดียวลง
ร่างแฟบไปเนี่ย
ติดตั้งบานประตูอุโบสถ อันนี้ทีมงานสร้าง หลายคู่หลายคนมาซอยกันติดตั้ง ผอ.โรงเรียนหนองบัวก็มา เอาทาในฮูใหม่หั่น
ครับ
เอาขึ้นให้เขาทาในฮูใหม่
เอาหัวหน้า ไปครับ เดี๋ยวนี้ว่าได้ใส่บ่ ทั้งนี้
ลุงก็ใส่แล้ว
ยังใส่เรียบร้อยแล้ว
ลุงใส่แล้ว
สร้างเอาน้ำอ้อยมาให้กันกินแท้ น้ำอ้อยว่านี่คือหอมอยู่
ครับ ครับ ครับ
เรียกเรียกซ้อนๆ ตัวยังไงที่ละกินแล้วมันเป็นตาหวาน
พากันกินแล้ว
โยน
เป็นหวาน
หวานมายาม เอาหวานมายามได้
อากาศแห้งไว้วางใจบ่ได้ อย่าเพิ่งกินหวานหลาย ได้จะกินหลาย
เรียบร้อยบ่ครับ เฮ็ดดีๆ นะครับ
อยู่ได้
บ่ บ่
ใส่อีกแน่ แซงกลาง
เอามาเด้อตัวหั่น
เอา
มันยกบ่ เอาอีกบ่
ใส่คือบ่จาระบีใส่แล้วบ่นี่
ใส่ ใส่ ใส่ตัวหูมัน
คือบ่เสียบ
เอาหูใส่หูใส่หู เดี๋ยวมันไหลลงไปของมัน หม่องจับเด้ บ่มีหม่องจับ มีหม่องจับ
มีหูกับมี
แง่เด้อ แล้วแต่เนี่ยดูที่เสียรับ จับมือได้อะ
โอ้ มีเสียน
พอสั่งการเด้อ
ระวังบ่ได้
เอาข้างๆ เด้อ
เอาเด้อ
สอง
เอาหัวออกเด้อ เออ เอา
วางมือ
เออ ยกไปเลย เอาใส่หูมัน หูเด้อ
เอา ลอย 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 ลอยขึ้น เอา
เอาเลย เอา
ไม่ยากเลย บ่
ทั้งลม
หน้านี่
ทั้งลม ทั้งลมบอลลง
หน้าทางเหนือคือ
พอดี
พอดี
โอ้ย มันมีแนวรองเว้ย มันก็ปั๊บเร็วอ่ะตัวนี้
อ๋อ เขาจ่อหม่องมันเนาะ หม่องมุมมันออก มันก็บ่แน่นเลยอะ
อ้าว
โอ้ย ห่างแล้วตัวนี้ ห่างกว่าตัวเหนือ
ห่างกว่าตัวนี้
ห่างบ่ผิดดอก ห่างดอกพอดีนะ
เดี๋ยวมันบวกเลย
ถือว่าโอเค
เออ
เอาใส่กันมันก็มันเข้ากันได้อยู่บ่
เดี๋ยวพอมึงนั้นเอา ห่างบ่จัก
ได้
ห่างเลย
บ่มันสิมีอันนั้นอยู่ สิมีตัวอันบังใบมันอยู่
บอก
มันตัวต่ำตัวสูงว่าตีนมัน มันเป็นที่แรกที่จะเอาใส่เข้ากันลูก ไม่ใช่ว่าเขาเดียวที่มันสูงต่ำแฮะ ที่จังใส่น้อยเดียวเลย
แก้ไขตัวไหน
เอาเดี๋ยวทั้งๆเพราะสร้างคากันอยู่บ่
บ่ได้รุดอยู่บ่นี่
ฮะ
นี่รุดลงอยู่
ปาดแล้วฮะมันเสมอกัน
แน่ยอดพ่อเลย
แต่ว่าต้องไต่พอดีนะแต่ว่าต้อง
สันหนึ่งสันสองได้พอได้แล้ว
ตัวเหนือสูงนี่มันต้องเสริมเอาไปหยังเสริมเอา เอาไม้เสริม
ปาดแล้วมันซ้ำกัน
เฮ็ดตีนให้มันซ้ำกัน
มันไล่เลี่ยกัน
เฮ็ดตีนมันซ้ำกัน
เราไม้เราบ่แล้วเราไม้อันเงื้องออกไปแล้วก็ตีเสริมขึ้นเรื่อยแปะขึ้นเรื่อย
บ่ปัดตัวนี้
เก่า
ตีนมันซ้ำกันเฮ็ดตีนมันซ้ำกันแล้วก็ใส่บังใบมัน
เลือกเสียตัวนี้เอายับบุตรตัวลงอีก ยับบุตรตัวนี้เอาเฉลี่ยกัน
โอ้ยมีแห้งแล้วเนาะวันนี้ได้ประตูแล้ว
ตัวนี้ก็ปาดมาได้ปัญญาตัวนี้ก็ปาดมาได้หน่อย
ตัวนี้ได้เรื่องเลยนี่
ตัวนั้นจะสูง
งามเลยงามเลย
ตัวนี้มันแจ๋วเลยนี่อย่างเดียวก็เสริมนี่ บ่อยากเสริมคือแต่งบุตรลงเพราะว่าทั้งเทิงมันติดอยู่ มัน ยับลงมาอีกจังหน่อย แม่น
เบิ่งเบิ่งหน้าทั้งเทิงมันติมันไหลกันอยู่
ยับลงมาบาดนี้ก้าวมันตามลงมาเฮาก็ปาดตัวนี้ใส่น้ำมันก็สิพอดี
อันนี้ก็จะเกี่ยวกันน่ะ
เครื่องมันน่ะ แต่ว่าลายก็ซ้ำกันอยู่นี่
ได้กัน
บ่กัน
มันมีแต่เสริมอย่างเดียว
มันเป็นจังไดบ่
ได้อะไรกันเยอะได้
บ่มันก็มาเนี่ย
มัน
บ่อยากมันห่างกัน
โกงมันโกงบานมันโกงซื้อ
เพราะว่าบ่
แม่น
เรื่องนี่สิบ่เพราะทั้งนอกมันสิได้ติดบัวอยู่
ติดบัวอยู่
เนี่ยปกติซั่นน่ะ
นี่ก็สิ นี่ ตัวนี้ก็สิบัวบางเบิดน่ะ
มีบัวบางอีกมัน
บางรอบทั้งเบิด
เพิ่นใส่แม่นเพิ่นต้นนี้ก็ใส่บัว
สิใส่บัวออกมา
งามอย่างดีพุ่นแล้ว
คันไปสู้ตัวนี้
มันไหลกันนะพอต่างเนาะ
อันนี้บ่ได้กันบาดนี้คันไปสู้มัน
บางนี้สิ
นี่โอเค
บ่ได้กันเนาะ
สิใส่บัวทั้งเบิดรอบเลย ถ้าบ่ใส่มันก็บ่
เขาแต่งจักหน่อยเท่านั้นละใส่บัวอยู่
แต่งออก
บัวขึ้นมามันอมอยู่ได้
แต่งออกก็ได้ตีนมันนี่ มันจะสิเปิดง่ายนี่ แต่งตีนตัวนี้ออก เออให้มันจะเปิดง่ายๆ ให้มันเปิดง่ายๆ ตีน
บ่ ปาดเท่านั้น
ปาดทั้งนอก
เฮ็ดได้เบิดสร้างปัด
ทั้งนอนนอนเนี่ย
ปัดทางใดก็ได้สร้าง
ปาดทั้งนอนเลย มาเจ้า ก็ดีปัดมัน เขินกันหรอกบ้า
ไปแต้มบ่ได้เพราะว่า
แต่ว่าอันนี้ได้กันที่ไหน เออ ลายนี่เที่ยง
ตัวนี้มันปาดใหม่ เพราะบานตัวนี้มันปาดใหม่มื้อเช้านี่ มันปาดตีนใหม่ บานตัวนี้ตีนบ่ได้ปาด แต่บานตัวนี้ปาดตีน
แล้วพ่อมันแข็ง
เออ เพราะตอนเฮ็ด
บานเวลาหมอไปก็ไม่เห็นหรอก
สีหม้อให้เบิดละใหม่
นอนปาดเลย บ่มีแนวออกเลย
เอามาแน่นี่ นี่ นี่ อย่าง เออ พอดี พอดีหน้าผากเลยฮะ
โอ้ย ทางนี้มันบ่ออกไปบ่ครับ
แต่ทั้งตู้ใครอยู่ ทั้งตู้ ตู้พอไหวอยู่ โอ้ งามหลายบานประตู